สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งแม่ลูกแดงๆครับแดงๆหนาๆอันนี้ลูกเพิ่นครับผม แดงๆหนาๆลูกเพิ่นก็ได้ บือลึงครับขนาดได้ครับ บือลึงแต่ว่า ขนหางลูกเพิ่นบ่อยากมีเด้อครับ จักเป็นจังได แขนหางหักมีอยู่ครับขนหางหัก บ่มี ครับบายได้จับได้ครับบายเบิ่งอยู่ครับผม อันนี้แม่เพิ่นครับผม แม่ก็หน้าหนาครับผม ผูกไว้อยู่กลางทง แม่ลูกลูกแม่ครับ แม่สูงประมาณ ร้อยสามสิบ หกร้อยสามสิบเจ็ดครับผม เบิ่งเล็บหนาเพิ่นครับหูหูแล้วครับเล็บหนาก็งามครับผม นี่อย่าเรียกกล่องที่ละลูก ให้เจ้าของไม้เบิ่งเล็บเนี่ย เล็บหนาครับมันนี่ตกตม บื้อลึงเพิ่นครับ เล็บหลังครับผม เล็บหลังก็งามดีคือกันครับ หางกระดกดีครับแม่เพิ่นก็ได้ อันนั้นลูกเพิ่นครับสีแดงๆนี่ ปล่อยไป <laughs> นำไปเบิ่งน้ำปลาดอกฮักครับผม ธรรมศาสตร์ครับ อุ้ยผมก็อยากนำไปใกล้ๆอยากให้เบิ่งใกล้ๆครับว่าลูกเพิ่นงามซ้ำใด หมุนปลาหมุนดงไปคือกันผมก็ได้ เพิ่นหาวดีเด้ๆครับเต้นอยู่ดองๆอยู่ อยากให้เบิ่งลูกเพิ่นใกล้ๆครับลูกประมาณสองเดือนนะครับสองเดือนกว่าๆ ลูกเพิ่นก็ได้ อันนี้แม่เพิ่นครับหนาเป็นหนาครับ ตำนี้ก็รับประกันคือเก่าเด้อครับดูกสุดดูกหลอดดูกจม ขาทกขาถอน รับประกันให้ครับผม แม่เพิ่นสิมีลายในจักหน่อยเด้อครับ อยู่นอก จักหน่อย แล้วก็อยู่ข้อก็มีจักหน่อยเด้อครับนี่ มันใกล้ๆเอ้า หันมาลูก อื้อหือ ให้เจ้าของไม้เบิ่งครับนี่ อยู่นาครับอยู่นาเพิ่นก็มีแซมจักหน่อยครับขนขาว ขนขาวแซมจักหน่อยครับ อยู่นาก็ได้เบิ่งกันคักๆครับผมแต่ว่าตาดหลังดีครับผม ย่างให้เบิ่งครับน้องนางน้องนางหูหูแล้วครับ บ่ดื้อ ประมาณลูกตัวที่สองเด้อครับอันทางนอกนี่ ประมาณลูกสองครับผม เบิ่งแม่เพิ่นเนาะครับเนาะเบิ่งลูกเทื่อนี่ครับ โอ้แม่เพิ่นยังอยากโซ่โตอยู่ยังมา โซ่ลูกบังลูกแป๊บโดด <laughs> เบิ่งเบิ่งข่อยซะก่อนเพิ่นสิว่าได้เนาะแม่เพิ่นก็ได้เอ้าเบิ่งเพิ่นซะก่อนครับ เบิ่งแม่เพิ่นซะก่อน เพิ่นยังอยากให้เบิ่งอยู่จังเบิ่งลูกเพิ่นครับ นะครับหน้าตาลูกเพิ่นก็ดีเด้อครับหน้าตาดีหนังหนาดีครับแดงเป็นแดงลูกเพิ่น แต่ว่าสิเป็นลูกหลอดอยู่ดอกครับสิเป็นพ่อพันธุ์ดังอยู่ดอก ลูกเพิ่นก็ได้แต่ว่า ผมหักบ่ได้ใบได้หลอดมานะครับเว้าความซื่อสู่ฟัง บ่มีใบมีหลอดครับเพิ่นว่า หากสิเป็นพ่อพันธุ์ที่ ดังอยู่ดอกครับให้ลูกแดงดีพะโลบือลึง หลายหนังงานตะสะนะครับลูกเพิ่น ท่าทางก็ยามยืนยามหยังก็เบิ่งติครับ ย่างไปก็แอคชั่นปั๊บโลด แม่เพิ่นหากบ่อยากให้ผูกปานใด ย่างมันกิ่งกิ่งอยู่ เปิดไปหกหมื่นเจ็ดพันเด้อครับเด้อ คะแนนเพิ่นหกหมื่นเจ็ดพัน ก็สอบถามกันได้คือเก่าครับศูนย์แปดหนึ่งสามหกศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งหกครับผม แม่ลูกแดงๆนี่แหละครับผม สอบถามกันได้คือเก่าครับผม สวัสดีครับ